เรามีปัญหาเรื่องของ Dream ครับผม Dream 125 ก็เป็นรถพ่วงข้างที่บ้านนะผม มีปัญหาเรื่องของไฟ หน้าไฟทุกอย่างในตัวรถ ขาดหมดครับผมขาดไม่เหลือ ตอนแรกรถนี้มีปัญหาเรื่องของไฟช็อต ฟิวอะไรก็ขาดหมดเอาก่อนผมก็ เช็คดูไล่เช็คดูก็ พวก ฟิวพวกอะไรขาดหมดผมไหม้หมด ก็เช็คดูไฟยังมาปกติครับผมก็ได้ต่อฟิวเข้าไปให้เหมือนเดิมผมก็ใช้สักระยะหนึ่ง ที่หลังจากนี้ก็ขาดหมดไม่เหลือครับผมก็ อยู่มืดๆอยู่นานครับผม ก็วันนี้มาไล่เช็คดูผมว่ามันมีปัญหาอะไรไฟขาดหมดไม่เหลือครับผม ผมลองขี่วันก่อนนี้สังเกตได้มีไฟเกียร์เหลือประมาณ1ดวงครับผม ไฟมันจ้าครับผมพอใส่เกียร์ขี่เบาๆไฟจ้ามากถ้าขี่เร็วๆนี่ มันอาจจะขาดได้ผมสุดท้ายก็ขาดไม่เหลือผมมาดูผมว่าอาการเป็นอะไร ก็มาไล่เช็คตัวแผงชาร์จผมแผงชาร์จ ดูไฟที่มาแบตเตอรี่ครับผม ปกติแล้วไฟจะไม่เกิน13 12 13 14ครับผม คือตอนนี้มาดูไฟว่ามาเท่าไหร่ ในขณะที่รอบเดินเบา ไม่ได้เร่งเครื่องครับผม ลองเร่งเครื่องดูครับผม20 กว่า เป็นชาร์จมีปัญหาครับผม ผมจะลองเปลี่ยนผมได้ไปหาซื้อมาแล้วผม เป็นแผ่นชาร์จมือสอง ลองเปลี่ยนดูครับผม เดี๋ยวผม ใส่อันใหม่ไปแล้ว นี่ใส่อันใหม่แล้วครับผม ไฟก็จะไม่เกินนี้ครับผม สรุปคือ คาดว่าสรุปคือแผ่นชาร์จเสียผม ก็ใส่แผ่นชาร์จใหม่ แล้วก็ต้องมาใส่ดวงไฟใหม่ หมดเยอะครับผมเพราะดวงไฟทุกอย่างขาดเกลี้ยงเลยครับผมไม่เหลือแม้แต่ดวงเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้ไฟเกียร์ไฟท้ายไฟหน้า ขาดหมด โอเคครับผม ดรีม125เอามาตอนนี้กำลังไล่ พวกซ็อกเก็ตฟิวส์อะไรก็ เสียหายผมมันไหม้หมด ก็เดี๋ยวทำการต่อให้เรียบร้อยผม โอเคครับผมดรีม125จบงานครับผม ก็ เปลี่ยนดวงไฟไปเยอะ ก็มีอาการสวิตช์ไม่ค่อยดีครับผม รถเก่าก็แบบนี้ครับผมอันนู้นก็เสียอันนี้ก็เสีย จบงานส่งงานครับผม เฉพาะแผงชาร์จไปซื้อมือสองมา250 บาท ดวงไฟจะเยอะกว่าครับผมดวงไฟดวงหนึ่ง10 กว่าบาท ก็หลายดวงครับผมเอาเปลี่ยนเฉพาะที่จำเป็นครับผมพวกไฟเลี้ยว ไฟท้ายไฟหน้าแล้วก็พวก ไฟเรือนไม้บางอย่างครับผมที่เหลือก็ไม่ใส่แล้วครับผมรถใช้ที่บ้านเองครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม